I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet.
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้กำไลหินสวยๆนะคะ เนี่ยมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือตัวอย่างนะ รูปภาพถ่ายรูปภาพสินค้านะคะ ถ่ายจากสินค้าจริงเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ไปดูใน Shopee ได้นะคะ หรือว่าทักมาถามก็ได้ มีเยอะมากจริงๆเลยนะคะ เป็นหินแท้ๆเลยเกรดพรีเมียมแต่ว่าขายในราคาย่อมเยา หลายๆคนซื้อกันไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เพิ่มก็มาดู ใครที่อยากได้ใหม่ๆก็มาซื้อกันจัดกันไปเลย มีเยอะจริงๆนะคะ ถ้าเห็นในแบบแล้วไม่ชอบ มาถามได้นะคะว่าสามารถร้อยแบบนี้ใช้หินอันนี้อันนี้อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็มาถามได้นะคะ ขายกันอยู่เรื่อยๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมสวยมากเลยนะ เยอะแยะมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อ ไพ่ไม่โกหกนะคะ แต่ ดูไปแล้วก็อย่าไปโกหกตัวเองนะ อย่าไปทำให้มันดีเวอร์หรือแย่เวอร์เอากลางๆ ไพ่ไม่โกหกไม่เป็นไร แต่เราอย่าโกหกตัวเองนะจ๊ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆ ช่องเรามีสินค้าขายมากมาย จริงๆมี3ประเภท แต่ว่าแต่ละประเภทก็มีเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมอุดหนุนนะคะ ทั้งเทียนหอมสายมู จุดมาแล้วก็มีข้อความคนคนนั้นอยู่ข้างในด้วย แล้วก็อะไรนะ กำไลหิน รวมไปถึงไพ่ข้อความต่างๆด้วยนะคะ แล้วประเด็นหลักคือ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะ เพิ่มรายได้ เพราะว่าทุกวันนี้ รายได้จุ๋มจิ๋มมาก น้อยมาก <laughs> นะคะ เอามาเข้าเรื่องของเรากันทีนี้ว่า วันนี้เลย พลังงานในไพ่เขาจะบอกอะไรบ้างนะคะ อยู่ดีๆก็เจ็บกล้ามเนื้อแถวหน้าอกขึ้นมา เขาไม่สบายหรือเปล่าคะ หรือว่ายกน้ำหนักเยอะอึบอับอึบอับอึบอับแบบเนี้ย ฟิตหุ่นมันเจ็บมากตรงนี้เจ็บมาก แต่เราจะเป็นแบบนี้ตอนที่น้ำหนักมันขึ้น แล้วพอขยับตัวปุ๊บไขมันมันขยับตามแล้วมันเจ็บ แต่ก็ไม่รู้นะเผื่อคู่กรณีของคุณเขาไปฟิตหุ่นมาแล้วเจ็บก็ได้ เอามา อุ้ยเจ็บมากเลยอะเจ็บจริงๆอะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น เข้าเรื่องต่อดีกว่า เอ้าเราพูดถึงคู่กรณีทำไมเมื่อกี้เรายังไม่รู้เลยว่าไพ่จะออกมาแบบไหนใช่ปะล่ะ เอาดูซิระวังเจ็บป่วยนะคะ The Wheel of Fortune Reverse เลยเนี่ย โชคชะตาฟ้าลิขิตเกิดอะไรขึ้น อ่ะ Five of Wands Reverse นะจ๊ะ โอ้ยเจ็บอะเจ็บมาก <laughs> อุ้ยเลิกเจ็บก็ได้อะ Ace of Cups Upright อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่มันดีต่อใจ มีหน้าเจ็บหัวใจอึ๊บอึ๊บเมื่อกี้ <laughs> ไม่เจ็บก็ได้อะเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา Four of Pentacles Upright นะคะ ระวังจะมีใครหึงหวงคุณนะจ๊ะ บอกเลย <laughs> Justice ค่ะ Upright แหมพอจะมีใครโผล่เข้ามาก็จะมาทำเป็นห่วงกลาง ไม่ไหวเลยนะคะ Nine of Swords Upright แรดูเหมือนว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะทำให้ใครสักคนหนึ่งเครียดนะคะ และแน่นอนแหละว่าไม่น่าจะใช่คุณนะจ๊ะ ดูซิใครส่งอะไรมาสักครู่นะ อ่ะ Hermit Upright คุณถ้าไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เหรอช่วงนี้ ฮะ เป็นไปได้ปะ แล้วเราจะมาทำเสียงเล็กเสียงน้อยทำไมเนี่ย พูดดีๆก็ได้นะตามจริง โอ๊ย เอา Page of Pentacles Upright โอ๊ย คุณ มันจะมีคนเข้ามาจีบคุณพูดตรงๆนะ แล้วมันก็จะมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้หึง อ่ะ Nine of Wands Upright เนี่ยมาเลย ไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้เด็กฉัน อะไรประมาณนี้ โอ๊ย หมั่นไส้ จริงๆนะหมั่นไส้มากเลยอะ อ่ะ King of Wands Upright โอ้ไม่ใช่ King สิ Nine of Wands Upright มันนามันโหนกมาเลยว่า ยังไงซะคุณก็เลือกเขาโอเคคุณคะตอนนี้นะ เราจะบอกว่าสิ่งที่ไพ่จะไม่โกหกเลย ในวันนี้ก็คือ ประเด็นแรกนะคะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่โผล่มาจาก from nowhere ที่ไหนก็ไม่ทราบโผล่เข้ามาทำความรู้จักกับคุณ เพราะว่ามีความสนอกสนใจที่จะไปต่อจริงๆ แล้วเราจะบอกว่าคนคนนี้นะคะ แอบสืบส่องชีวิตของคุณมาพักหนึ่งละ แล้วก็รู้มาว่าคุณเนี่ยไปเจอแต่คู่กรณีที่ไม่โอเค ดังนั้นคนคนนี้ก็แค่อยากจะเข้ามาแก้สถานการณ์ชีวิตของคุณโดยการที่เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็มอบความรักที่ดีๆ ให้กับคุณ และก็เป็นการกระทำที่แบบค่อนข้างจะ grand opening อลังการมาก แต่ว่า มันมาสะดุดอยู่หน่อยหนึ่งคือไอ้ Grand Opening ที่เปิดไปเนี่ยนะคะ มันก็ไปถึงหูของคู่กรณีของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่า หรือคนที่กำลังอีลุงตุงนางอยู่แต่ยังไม่ชัดเจน พอมันไปถึงหูปุ๊บ จากที่เคยเงียบๆอยู่อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะ แล้วเงียบเหมือนตายซากไปแล้วอยู่ๆก็จะฟึบฟื้นคืนชีพ มีพลังงานขึ้นมาใหม่เลย โดยการที่อยู่กูวิ่งเข้ามาขัดขาไอ้คนที่โผล่มาใหม่ให้มันล้มเพื่อที่จะไปต่อคุณไม่ได้ แล้วตัวเขาเองก็จะทำตัวยิ่งใหญ่อลังการเมื่อกี้ Grand Opening ใช่ไหมเปิดตัวแรง ส่วนของเขาจะเป็นแบบ Grand Gesture เลยก็คือแบบว่าทำตามสถานการณ์ แล้วเราจะ action ทำไมเยอะแยะนี่มันเหนื่อย <laughs> มันเป็นไปตามพลังงานไง เพราะดูเขาเล่นใหญ่ทั้งคู่นึกออกไหม ไอคนที่มาใหม่ก็เล่นใหญ่ ไอคนที่อยู่ตรงเนี้ยก็ยิ่งใหญ่เข้าไปอีก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้inner เราออกมาแบบนี้เหมือนนักรบตึ๊บตึ๊บเงี้ย อ่ะดังนั้นแล้วนะคะ ความหึงหวงจะเป็นเหตุประมาณว่าผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็นั่นแหละ ผู้ชายของฉันอย่าแตะนะเว้ย ประมาณนี้ขึงขัง <laughs> เราเหนื่อยนะเนี่ยคุณพลังงานนี่เราขอดูพลังงานคุณเดี๋ยวว่าคุณอยากได้ทั้งคู่ไหมเนี่ย คุณอยากได้ใคร เผลอๆไม่เอาทั้งคู่ พอเท่าที่ดูแล้วประสาททั้งคู่ โอ๊ยตาย มันจะมาแข่งกันนะเพื่ออะไรเนี่ย เอ้าพลังงานคุณเป็นไงคะฮึบ Queen of Pentacles เลิศมากที่รักพลังงานนิ่งมากประมาณว่า พวกมึงเป็นอะไรกันคะถามกูหรือยังว่ากูอยากได้ใคร ประมาณนี้ เฮ้ย <laughs> เหนื่อยแทนคุณเลยอ่ะจริงๆอ่ะอะไรอีกของคุณคะ Ace of Pentacles Reverse คุณบอกว่าฉันไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครทั้งคู่นั่นแหละ พอกันเลยไปไกล เรา inner แรงเวอร์มากเลย ใครมาดูใหม่ยังไม่ได้กดติดตามกดนะคะ ช่องนี้สนุกค่ะ กลับมาต่อที่ไพ่ของเราก็คือนะคะ ตอนนี้นะ ไอ้คนใหม่ ตัดมันไปก่อนไหม หรือยังไง <laughs> อยากรู้ปะอาถามเรื่องคนใหม่หน่อยนึงก็ได้ ว่าจะเข้ามาแล้วมันจะเข้าท่าหรือเปล่าเนี่ย เท่าที่ดูนี่โอ๊ยพอๆกันเลย เมื่อมีการแข่งขันเกิดขึ้นก็จะสนุกมากขึ้นนะคะ อ่ะ The Tower Reverse โอ้ยนางก็ไปโดนอะไรมาเช่นกันก็เลยแบบว่า เข้าอกเข้าใจคุณว่าการที่มีความรักที่มันเฮงซวยเนี่ย มันไม่โอเคมากๆ ดังนั้นนะคะ ถามว่าคนคนนี้โอเคไหมยังตอบไม่ได้หรอก ตอบได้แค่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเจออะไรที่ห่วยๆมาเหมือนกัน แล้วพอมาเจอคุณก็แค่คิดว่าเราอะเคมีตรงกัน อันนี้คิดไปเองนะ คุณอาจจะไม่ตรงเขานะแต่เขาอะตรงกับคุณเนาะ อ่ะแล้วก็มาต่อที่ไอ้คนที่มันจะโผล่มา เอาขาไปขัดคนใหม่ให้ล้มเพื่อสกัดดาวรุ่งนะคะ เราเหนื่อยนะเรา take action แบบอึกอักอึกอัก <laughs> ยังกับการอ่านไพ่แบบ action ใช่ไหม ดูเสีย คนที่จะมาสกัดดาวรุ่งอีแต่คนใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ฮึบ โอ้ Ace of Cups อะไรเขากลัวคุณหนีไปจริงๆนะคุณ กลัวที่จะสูญเสียคุณไปค่ะ ขี้หึงด้วยแล้วก็ขี้หวง แต่พอคุณดีด้วยก็ทำนิสัยไม่ดีใส่ The Death Upright คุณค่ะเขากลัวจบจริงๆนะ และเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะจบเขาแค่ไปหลั่นล้าหลั่นล้าอยู่ เอามาดูซิว่าไพ่ข้อความ คนนี้จะว่าไงบ้าง คนใหม่เอาไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งถามเนาะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรให้ถามหรอกตอนนี้ดูใหม่มาก มาดูไอ้คนที่เป็นสุนัขห่วงก้างก่อน ว่าห่วงทำไมก้าง หมากินกระดูกปะปกติไม่ได้กินก้างนี่เนาะต้องเรียกว่าสุนัขห่วงกระดูกไหม ต้องเรียกแมวห่วงก้างสิเนาะทำไมเรียกแปลกๆเนาะคนโบราณ เอ้าอย่าไปสงสัยเยอะเดี๋ยวก็จะด่า <laughs> ว้ายเป๊ะเลย เขาบอกว่าเขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ ห้ามไปไหนทั้งสิ้นเลย ใครบอกว่าความสัมพันธ์นี้จบมันจบไม่ได้เขายังไม่พร้อม อย่ามาทึกทักว่ามันจบ <laughs> มันไส้จริงๆอยากเอาไม้ทุบอ่ะต่อ เฮ้ยอ่ะถึงแม้ว่าจะอยากให้คุณอยู่มากก็ตาม แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ถูกต้องที่เราสองคนจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันเอามันก็แน่ละเธอ มันก็ต้องดูนิสัยใจคอกันก่อนไหมอยู่จะแบบขนเสื้อผ้ามาอยู่กับเขาเลยมันก็ไม่ได้ไหม โอ้ยอย่าออกตัวแรงเถอะไอคนเนี้ย <laughs> จริงนะเราคิดว่าเขามั่นหน้ามากนะคุณ เราไม่รู้อุปนิสัยเขานะแต่ไพ่ออกมาพลังงานมั่นหน้ามาก ประมาณว่าเขามาขวางแล้วคุณจะเลือก แต่คุณบอกยังดูความประพฤติก่อน อ่ะเขาบอกว่าคุณเนี่ยมีความจำเป็นกับชีวิตเขามากมายเลยนะคะ โอ้ยมากจริงๆนะเนี่ยยังกับหัวใจที่แบบมันจะต้องการเลือดสูบฉีดให้เต้นตุ๊บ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 เนี่ย อันนี้เราเขียนมาเองนะเราก็รู้สึกว่าเสลอมากเลยโอ๊ย บางทีเราก็มีมุมเสลอเหมือนกันนะว่าไปดีแล้วล่ะ <laughs> ต่อ อ่ะเขาขอโทษด้วยนะคะ กับสิ่งแย่ๆต่างๆ ความเจ็บปวดต่างๆ ที่เขาสร้างสรรค์ให้คุณ เขารู้แหละว่ามันไม่ใช่ผลงานคุณภาพสักเท่าไหร่ มันแบบว่า bad quality มากเลย แต่ก็ทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าอนาคตยังไม่รู้นะ ว่าจะทำซ้ำหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ห้ามไปมีคนอื่น เขาจอง <laughs> อยากทุบหัว เขาจองนะคะห้ามไม่มีคนอื่นเด็ดขาดไม่ได้เลย เอา แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะรับมือกับความรู้สึกของตัวเองได้ดังนั้นแล้วการอยู่ใกล้ๆคุณมันก็เหมือนจะมีอะไรกระตุ้นหน่อยนึงนะคะ มีการ trigger เบาๆเอางี้ด้วย เราขออนุญาตดูเดี๋ยวว่า อะไรที่มันเป็นปัญหานักหนาที่ทำให้เขาต้องห่างคุณ แล้วก็ไม่กล้าจะอยู่ใกล้ ออกมาดีๆนะไพ่ไม่ดีแม่ด่านะลูก อ้าวแม่ อะไรคะทำไมมันปัญหาเยอะมากมาย เว็บ Why Four of Wands มีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ ตายแล้วทำไมแย่อย่างนี้นิสัย ตัวเองก็มีแล้วพอคนอื่นเขาจะเริ่มต้นบ้างมาขวาง โอ้ เห็นแก่ตัวนะนี่ ตายแล้วสรุป ตาคนนี้หรือยายคนนี้ มีคนของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะคะ นะ แย่ชะมัดเลยนิสัยไม่โอเคมากๆ มีหน้าเหรอมีไพ่ justice อยู่ตรงนี้ด้วย มีหน้าอะแล้วก็นะคะ Seven of Wands แต่เขายอมแพ้กับความสัมพันธ์ของเขาแล้วนะ อันนี้ในกรณีถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้จะไม่ต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์ของเขาแล้ว แต่เขาจะมาต่อสู้คนที่จะมาแย่งคุณไปจากเขาเนี่ย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ในเมื่อตัวเองก็มี แล้วพอคนอื่นจะมีบ้าง เอ้า เป็นปัญหา โอ้ยเห็นแก่ตัวมากเลย เอางี้แล้วกัน เราขออนุญาต เปิดไพ่น้อยของเราเป็นตัวแทนคุณนะคะ เป็นตัวแทนของคุณว่าคุณจะส่งอะไรไปถึงเขาบ้าง 3 ใบเนาะ 3 ใบดูซิว่าเพื่อนๆของเราที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณพี่ ที่ค่อนข้างจะ greedy เห็นแก่ตัวคนนี้นะคะ ฮึบ เฮ้ย อ่ะคุณบอกเขาว่าคุณรู้นะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงคุณค่ะเขาเห็นแก่ตัวนะ คุณอย่าไปโลกสวยนะอันนี้เราขัดแย้งคุณนิดหนึ่งนะจำไว้นะคะว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวอ่ะแล้วคุณก็บอกเขาว่าคุณรู้ว่าจริงๆเนื้อแท้เขาเป็นยังไงคุณรู้เลยเนื้อแท้ของเขาน่ะคุณรู้ถึงจิตใจเขารู้ถึงจิตวิญญาณด้วยซ้ำแต่เราบอกคุณแล้วว่าเขาเห็นแก่ตัวระวังนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าไปใจดีเหลือเกินเราต้องฮึบไว้บางที อ่ะต่ออุ้ยเจ็บหัวใจตรงนี้เจ็บจุ๊บๆเลยอ่ะ แล้วคุณก็ถามอันนี้เป็นคำถามนะคุณถามว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินสำหรับเขาที่เขาจะเดินจากคุณไปอันนี้เราจบกันแล้วจริงๆใช่ไหม อาจจะเห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะคะแต่ดูเหมือนว่าที่จบของคุณเนี่ยคือความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ เอ้ย โอเคแล้วคุณก็บอกว่าคุณน่ะนะยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็นเขาไม่จำเป็นจะต้องทำตัวมันหน้ามันโหนกแบบเทวดงเทวดาปรับเปลี่ยนตัวเองเวอร์วังอลังการเพื่อให้คุณยอมรับหรอก เพราะคุณน่ะไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเลยแค่เขาเป็นเขาก็พอ นี่ไงเขาเป็นเขาตรงเนี้ยบ้าๆบอๆที่คุณเห็นเนี่ยรีบมาสกัดดาวรุ่งกลัวคนอื่นมาแย่งคุณไปเอาหลังจากที่คุณส่งข้อความทั้งหมดไปบอกเขาเมื่อกี้นะคะเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารเพิ่มเติมบ้างคุณรู้เจ็บตรงนี้จริงๆนะเจ็บแบบ ข้างในอ่ะ จะตายไหมเนี่ย การหนัก จริงอะจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่มันแบบ ผิดธรรมชาติหรอกคือเรานี่แหละ อย่างที่เราบอกเวลาเราอ้วนขึ้นใช่ไหมมันก็จะเจ็บเวลาเราขยับตัวมันกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ต้องไปลดน้ำหนักหมอก็ด่านะบอกก็จะกินมากมายอะไรนักหนาลดน้ำหนักบ้างอ่ะต่อ เดี๋ยวเขาจะด่าว่าพูดแต่เรื่องตัวเองไม่มันเจ็บไง <laughs> อ่ะ King of Wands Reverse เมื่อกี้เราด่าเขาว่าเขามันหน้ามันโหนกแล้วตอนนี้หลังจากที่เขาได้รับข้อความจากคุณไปนะคะเขารู้สึกเสียเซลล์นิดนึงเพราะว่า คุณเป็นคนที่ใจดีเขาเหลือเกินมันยิ่งทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองเพราะว่าหลายๆครั้งที่เขาทำอะไรลงไปด้วยความมันหน้ามันโหนกเนี่ยมันดูเสลอ <laughs> ก็จริงนะว่าไป <laughs> อ่ะต่อจ้า The Star อุ้ยชื่นชมคุณมากกว่าเดิมอีกนะคะ ประมาณว่าพอได้ยินสิ่งเหล่านี้ที่คุณบอกไปผ่านพลังงานเมื่อกี้นะ รับรู้ได้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้คนคนนี้แหละมิน่าแหละที่เรา มีแอบไว้ในใจเพราะว่านิสัยน่ารัก อันนี้เขาชมคุณนะคะเขานิสัยว่าคุณนิสัยน่ารักนะ อ่ะอะไรอีกละนี่ The Moon อุ้ยเขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็รู้เหมือนกันว่าเนื้อแท้ของคุณเป็นคนน่ารัก เมื่อกี้เขาชมไปแล้วนะคะ ขอแค่ใบสุดท้ายนะ เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปอีกอย่างหนึ่ง เราจะบอกว่า Memory Card ของเรามันจะเต็มแล้ว มันอัดคลิปได้อีกแค่ 5 นาที เพราะฉะนั้นเรารีบจบก่อนดีกว่า ใช่ไหมอ่ะมา อีกอันสุดท้าย Nine of Pentacles Upright ทุกอย่างมันก็จะค่อยเป็นค่อยไป เราไม่ค่อยชอบไพ่ใบนี้เท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่ามันยืดยาดอึดอัด มันทำอะไรไม่ค่อยแบบได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องอึบไว้นะคะอึบไว้ โดยเฉพาะอย่างที่ถ้าเขามีคนเขาอยู่แล้วนะ อะไรอะไรมันก็ช้าไปหมดเพราะว่ามันไม่ได้มีให้คนสองคนแล้วตอนนี้จากหน้าไพ่มีตั้งสี่ ไอ้คนใหม่ก็โผล่เข้ามาอีก เอางี้ละกัน อันสุดท้ายที่เราจะเปิดให้เราจะถามไพ่ว่า คนสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่คนสุดท้าย คนใหม่ที่จะโผล่เข้ามาเนี่ย ในกรณีถ้าโผล่มาจริง ๆนะคะ จะสามารถเปิดใจพูดคุยได้ไหม หรือว่าควรวิ่งหนีไปนะ ดูสิ ไพ่จะบอกว่ายังไง Queen of Swords ไพ่บอกใช้เหตุผลอย่าใช้หัวใจค่ะ ใช้สมองห้ามใช้หัวใจ ไพ่ขอแบบตรงๆได้ไหมอะ <laughs> เพราะว่าบางทีเธอก็อ้อมไปแล้วเพื่อนจะงงนะคะ ขอตรงๆเลยว่าควรวิ่งหนีไปหรือควรเปิดใจคุยบ้างอะ โอ้ Six of Cups Reverse ไพ่บอกไม่เหมือนคนเก่าหรอก เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ลองเปิดสมองคุยแต่อย่าเปิดใจนะคะ เปิดสมองใจค่อยเปิดทีหลัง ศึกษาดูอุปนิสัยก่อนว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหมแล้วค่อยเปิดใจตาม แต่ตอนนี้เลยไพ่บอกว่า ใช้สมองอย่าเพิ่งใช้หัวใจ คุณได้ยินเสียงฮือฮือข้างหลังไหม แมวเรานอนกรนเสียงดังมาก ขนาดเราอัดคลิปเสียงดังสะท้านไปทั่วห้องเลย นางยังนอนหลับแล้วกรนดังได้อีกโอ้สุดยอด นี่นอนอ้วนอยู่ข้างหลัง แล้วนางชอบตดด้วยนะแล้วตดเหม็นมากขอบอก โอเคพอแล้ววันนี้ นะเพื่อนๆรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย วันนี้Tati Tarotมีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะ อย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่ แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ มีเยอะมากมายเลย แล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะ แต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ 8-9 กลิ่น แล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆ สีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามา แล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆ มีครบทั้ง 12 ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็น เทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่ง เนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะ สำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ